กล้วยน้ำว้ากินแล้วดีช่วยป้องกันโรค ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าถึงจะเป็นผลไม้ที่ไม่น่าจะให้พลังงานได้เยอะ แต่เชื่อหรือไม่ว่ากล้วยเป็นแหล่งพลังงานสำรองชั้นดี ในกล้วยหนึ่งผลสามารถให้พลังงานได้ถึง 100 แคลอรี่ มีน้ำตาลธรรมชาติอยู่ 3 ชนิด ทั้งซูโครส ฟรุกโตส และกลูโคส รวมไปถึงเส้นใยและกากอาหาร และอุดมด้วยวิตามิน B6 ที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิต้านทาน แถมแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมและโพแทสเซียม ที่ช่วยป้องกันโรคความดันอีก ในบรรดากล้วยทั้งหมด กล้วยน้ำว้าให้แคลเซียมสูงสุด นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามิน B1 B2 B6 และวิตามิน C ในปริมาณที่เท่าๆกัน แต่ที่ทำให้กล้วยน้ำว้ามีคุณค่าสารอาหารที่พิเศษกว่ากล้วยชนิดอื่น นั่นก็คือ โปรตีนที่อยู่ในกล้วยน้ำว้า มีกรดอะมิโน อาร์จินิน และ ฮิสติดิน ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทารก ถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตอนเด็กๆ ผู้ใหญ่ถึงให้เรากินกล้วยบด เพราะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายเรานั่นเอง สรรพคุณของกล้วยน้ำว้าช่วยป้องกันโรค กล้วยน้ำว้าช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ รับประทานวันละ 5-6 ผล จะช่วยให้อาการระคายเคืองลดน้อยลง กล้วยน้ำว้ายังจะช่วยระงับกลิ่นปากได้ วิธีการก็คือรับประทานกล้วยน้ำว้าหลังตื่นนอนทันที แล้วค่อยแปรงฟันจะช่วยลดกลิ่นปากได้มาก กล้วยน้ำว้ายังสามารถรักษาโรคกระเพาะ เพราะในกล้วยน้ำว้ามีสารแทนนินอยู่มาก ซึ่งสามารถช่วยรักษาอาการท้องเสียแบบไม่รุนแรงได้ กล้วยน้ำว้าแก้ท้องผูก ก็สามารถแก้ท้องเดินหรือท้องเสียได้ จะเห็นได้ว่ากล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากมาย กล้วยน้ำว้าหารับประทานได้ไม่ยาก ราคาก็ไม่แพง เมื่อเทียบกับผลไม้อื่น หากได้รับประทานกล้วยน้ำว้าเพียงวันละลูกก็จะทำให้เราสุขภาพดีได้ง่ายๆ การเก็บรักษากล้วยไว้กินนานๆ ด้วยวิธีการต้ม กล้วยต้มนั้นมีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้น ทำให้กระดูกแข็งแรงและรับสารอาหารต่างๆได้อย่างเต็มที่ หากใครอยากรู้ว่าทำอย่างไรให้กล้วยต้มไม่ดำไม่ฝาด น่ารับประทาน วันนี้เรามีเคล็ดลับมาฝากครับ กล้วยที่จะเอามาทำเป็นกล้วยต้ม เราจะใช้กล้วยหามนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้ ครึ่งชั่วโมงครับ เมื่อกล้วยที่แช่น้ำเกลือไว้ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำเอากล้วยนะครับ ไปทำการต้มนะครับ น้ำที่จะต้มนี่เราจะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชานะครับ รอจนน้ำเดือดแล้วค่อยใส่กล้วยลงไปครับ เราจะทำการต้มไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าถ้าต้มไปสักพักหนึ่ง เปลือกกล้วยจะปริออก แปลว่าเริ่มใช้ได้แล้วครับ เราก็จะทำการปิดแก๊สนะครับ แล้วก็นำกล้วยออกมาพักไว้นะครับ ให้พออุ่นครับ ประมาณสัก10นาทีได้ครับ จะเห็นว่ากล้วยที่เราต้มเสร็จออกมานะครับ สีจะยังเหลืองสวยอยู่ครับ ไม่ดำนะครับ ถ้าทำตามสูตรเรา หลังจากพักไว้สักประมาณ10นาที พอให้กล้วยอุ่นๆแล้วนะครับ เราก็จะเอาใส่หม้อนึ่งไปทำการนึ่งต่อครับ โดยเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ10นาทีนะครับ ตอนนี้นึ่งมาครบ10นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากล้วยออกจากหม้อนึ่งกันครับ กล้วยหลังจากนึ่งเสร็จ สีสันก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะลองปอกให้ดูนะครับว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เนื้อกล้วยสวยงามครับ ไม่ดำ เหนียวนุ่ม น่ากินมากเลยครับ จะกินแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคนอยากเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกก็เอามะพร้าวขูดมาโรยหน้าแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ก็อร่อยเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บนะครับ เราก็จะเอากล่องพลาสติกมาแล้วก็เอากระดาษมารองนะครับ แล้วก็เอากล้วยที่เราต้มเสร็จแล้วครับ มาวางเรียง เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นครับ จะรับประทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมารับประทานได้ทุกเมื่อครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะคะ และไปกินเที่ยวออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพ และใช้ชีวิตให้มีความสุขไปกับเราค่ะ